สูตรเด็ดรักษาฝ้า ใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้า ริ้วรอย กวนใจ ฟังคลิปนี้ พบกับประด้าอีกแล้วทุกคนในช่วงประด้าพารีวิวอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เรามีสูตรเด็ดมาแนะนำทุกคนใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้า แล้วก็หน้ามีริ้วรอยรวมถึงผิวไม่กระจ่างใสนะ วันนี้เรามีสูตรเด็ดมาแนะนำทุกคนเช่นเคย อ่าใครที่เข้ามาก็สามารถที่จะกดติดตามช่องได้นะ ด้วยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะ เพื่อจะแจ้งเตือนทุกคลิป รวมถึงการกดแชร์ออกไปด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณนะ คนที่คุณรักหรือว่าตัวคุณเองเนาะ มีปัญหาเรื่องของผิวไม่จางใสนะ บางทีแบบผิวเรามีรอยคล้ำไง แล้วก็มีปัญหาเรื่องของฝ้านะ อ่า ก่อนหน้านี้นะ ปาด้าเองก็จะมีปัญหาเรื่องของฝ้าเช่นเดียวกันนะ บริเวณตรงโหนกแก้มตรงนี้ก็มีปัญหาเรื่องฝ้า แต่ว่ารู้สึกว่ามันจางลงนะ เพราะเราใช้สูตรเด็ดนี้นะทุกคนนั่นคือ <laughs> ปาด้าอยากจะบอกว่าได้ กระปุกใหม่แล้วนะสำหรับครีมกวนอิมนะทุกคน และก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือการผสมครีมกวนอิมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำสูตรนี้เพื่อจะลด รอยในส่วนของฝ้านะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าแดดเนาะ ฝ้าแดด ฝ้าลมบ้างล่ะ หรือว่าฝ้าอื่นๆนะที่มีปัญหากวนใจ หลายๆคนก็ทำตามไปแล้วนะ ก็เห็นผล บางคนเห็นผลบ้าง บางคนก็รู้สึกว่าทำไปประมาณ สามสี่ เดือนแล้วค่อยเห็นผลนะ แบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าใช้สูตรนี้นะ ได้ผลแล้วบอกกันได้ใต้ลิงก์นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาผสมทั้งสองส่วนนี้เข้าด้วยกันเลย
อย่างนั่นเอง นั่นคือ นี่คือครีมกวนอิมนะทุกคนที่เราจะนำมาผสม เข้าด้วยกันกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ เราใช้เป็นยี่ห้อปาด้าโคโค่ออยล์เป็น Extra Virgin Coconut Oil นะทุกคน เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์นะ แบบดีมาก Original ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเลือกยี่ห้อนี้นะ เพราะว่ายี่ห้อนี้มี โอท็อป การันตี และยังมี อย.ด้วย และก็มีส่วนผสมต่างๆ มีวันผลิตวันหมดอายุด้วยนะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ จี เอ็ม พี ทุกคนนี่เห็นไหม จี เอ็ม พี โรงงานได้มาตรฐานแล้วก็เป็น Product of Thailand ด้วยมีวิธีใช้ ใช้ภายนอกแล้วก็รับประทานได้นะ ภายนอกคือบำรุงผิวก็ได้เห็นไหม ก็เลยเอามาใช้เป็นสูตรเด็ดสูตรลับนะทุกคน อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ใช้ครีมกวนอิมนะ เพราะเราจะรักษาฝ้ากันสำหรับวันนี้นะ ครีมกวนอิมเราใช้ไม่เยอะเพราะเราทาคืนนี้คืนเดียวนะ <laughs> แล้วก็คืนต่อๆไปก็ทำใหม่นะทุกคน หรือว่าหลายๆคนอาจจะถามว่าถ้าเราทำไว้เผื่อหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมได้นะ แต่ว่าเราต้องเอาไว้ในตู้เย็นนะทุกคน แต่วันนี้คือปราด้าทำแค่คืนนี้ก่อนนะ แล้วก็คืนต่อไป ก็จะมาทำอีกรอบหนึ่งนะ นี่คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะใส่อีกหนึ่งปั๊มนะทุกคนอ่ะกดลงไป นี่คือหนึ่งปั๊มใหญ่ๆเลยนะทุกคน เราจะผสมกับครีมกวนอิมของเราแบบนี้นะ อ่า นะทุกคนก็คนๆให้เข้ากันนะ แบบนี้ หรือว่าแบบมันอาจจะติดเนาะ เพราะว่ามันเป็นครีม อ่า กวนอิมก็จะเหนียวนิดนึงนะทุกคน ไม่เป็นไร เราก็อ่ะทำแบบนี้เลย <laughs> เอาใส่แบบนี้เลยนะทุกคน อ่ะ แล้วก็เอามือขยำขยำขยำแบบนี้ก็ได้นะ อ่า คนให้เข้ากันนะทุกคน คนให้เข้ากันสำหรับครีมกวนอิมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะทุกคน อ่า เห็นไหม น่าจะเห็นชัดอยู่เนาะ อ่า โอเค ได้แล้ว นี่คือเราทำหนึ่งคืนนะ เราจะทาบนใบหน้าแบบบางๆ นี่คือส่วนผสมทั้งสองอย่างที่เข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็
นะตอนนี้คือหน้าสดมากนะ อยากจะบอกว่าหน้าสดนะ อาบน้ำมาปุ๊บ เราก็ยังไม่ได้ทาครีมอะไรเลย เราก็ยังมีตัวนี้นะที่เราผสมเรียบร้อยแล้วสำหรับครีมกวนอิม แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะทุกคน อ้าว พร้อมแล้วใช่ไหม เราจะมาดูแลเรื่องของปัญหาเรื่องของฝ้าแล้วก็ผิวที่กระจ่างใสนะ เราก็สามารถทาบางๆได้เลยนะทุกคน อ่า เอาครีมที่เราผสมเมื่อสักครู่ทาบางๆได้เลยนะ บนใบหน้าของเราทาขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็เน้นส่วนที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าด้วยนะทุกคน เนี่ยบาด้าก็ยังมีปัญหาเรื่องของฝ้าเช่นเดียวกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจางลงแบบเยอะมากนะ แล้วก็ทาทุกวันนะก่อนนอนนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็มีวิตามินอีด้วยนะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเราชุ่มชื่นนะ ทำให้ผิวเรามีชีวิตชีวากันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าผิวเราแห้งไงทุกคน ถ้าเราได้บำรุงกับน้ำมะพร้าวสกัดเย็นก็จะทำให้รู้สึกว่าผิวของเราใสขึ้นนะ ทาบางๆนะทุกคนไม่ได้ทาหนาเลยเห็นไหม อ่า จุดไหนที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะ เราก็สามารถเน้นได้นะ ตัวนี้คือมีปัญหาเรื่องของฝ้าเช่นเดียวกัน ก็เน้นนะทุกคน ก็ทาได้เลยเห็นไหม อ่า คอสามารถทาได้เช่นเดียวกัน ก็คือครีมกวนอิมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ถ้าได้ทาแล้วนะ คือมันจะช่วยเรื่องของผิวกระจ่างใสได้ด้วยทุกคน นอกจากจะดูแลรักษาเรื่องของฝ้า แล้วก็ริ้วรอยแล้วนะ ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นด้วย นี่คือสูตรลับสูตรเด็ดนะ ที่มาแนะนำทุกคนในคลิปนี้แล้วก็วันนี้ด้วย อ่า ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ แล้วก็สามารถทำให้คนอื่นนะเขาผิวใสขึ้นได้ด้วยนะ ฝ้าจางลงก็ต้องขอบคุณด้วยเนาะที่คุณได้ยังได้แชร์นะ ได้แชร์คลิปนี้ออกไป ถ้าคุณดูแล้วเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ทุกคนก็ต้องบอกต่อเนาะ เหมือนการบอกบุญนั่นแหละนะ บอกบุญให้คนอื่นว่าเออมันใช้แล้วมัน <laughs> ดีขึ้นนะ อย่างเงี้ย เราก็อยากบอกต่อใช่ไหมล่ะ อ่ะ ก็ทาบางๆทุกคนเห็นไหม ตัวนี้คือปาด้าก็ทาบางๆวนๆไป เพราะว่ามันได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไง ก็ทำให้ผิวเรารู้สึกว่าชุ่มชื้นมายิ่งขึ้น อ่ะ คอก็ทาได้เลยทุกคน
เพราะว่าครีมกวนอิมนะ มันสามารถทาได้ทุกจุดที่มีปัญหาเรื่องของผิวหยาบกร้านแล้วก็ผิวคล้ำนะ ก็สามารถ ทาได้เลยนะ ตัวนี้อ่ะก็เน้นนิดนึงถ้างั้นเพราะตอนนี้มีปัญหาเรื่องของฝ้าด้วยนะ ก็เน้นไปเลยนะจ๊ะทุกคน นี่คือสูตรลับสูตรเด็ด ของการดูแลผิวนะ เรื่องของฝ้า แล้วก็ผิวไม่กระจ่างใส แล้วผิวมีริ้วรอย ก็ฝากทุกคนด้วยนะ ใช้ครีมกวนอิมนะ นี่เลยนะ ครีมกวนอิม ผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าปาด้าอยากแนะนำให้ใช้ยี่ห้อปาด้าโคโค่ออยล์นะ เป็นน้ำมะพร้าวสกัดเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นน้ำมะพร้าวสกัดเย็นที่แบบว่าบริสุทธิ์มากๆนะ กลิ่นหอมนะ ไม่มีกลิ่นหืนด้วย ทาผิวก่อนนอนก็จะดีมากนะ เพราะว่าสารพัดประโยชน์เนาะ สำหรับน้ำมะพร้าวสกัดเย็น ดื่มเพื่อลดสัดส่วนก็ได้นะ ลดน้ำหนัก ลดในส่วนของเบาหวานความดันไขมันพวกนี้ได้หมดนะอ่ะเรื่องของผิวหน้าก็อย่าทิ้งนะทุกคน ใช้สูตรนี้มันจะ ดีมากแล้วก็ทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นอ่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะฝากด้วยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องประดาพารีวิวด้วย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพผิวที่ดีแล้วก็ผิวใสไปอวดสาวๆไปอวดหนุ่มๆได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย